ถอนผมขนเล็บฟันหนังเอาเป็นกองกองไว้สิ กระดูกจัดเป็นกอง ตับลำไส้ ปอด หัวใจเอาเป็นกองกอง อันไหนคือร่างกายอันไหนคือตัวตนของเรา ฮะใจนี่แหละทีนี้ คำว่าใจคำนี้เนี่ย ที่พวกเราจิตเข้าสู่ความสงบนั่นนะ เราจะแบ่งแยกได้ชัดเจนเลยเพราะเหตุไรเพราะมันผ่านความสงบมาแล้วมันเห็นได้ชัดเจนว่าใจกับกายอาศัยกันอยู่ แต่ในใจของเราเนี่ยมาพิจารณาร่างกาย เราหลงที่ตรงไหนร่างกายเนี่ย ผมเป็นของเราใช่ไหมขนเป็นของเราใช่ไหมเล็บเป็นของเราใช่ไหม ฟันเป็นของเราใช่ไหมหนังเป็นของเราใช่ไหมกระดูกเป็นของเราใช่ไหม แต่ถ้ามันรวมกันมันก็ว่าเป็นของเราแต่มันแยกออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นของเราไหม อันนี้เมื่อเราเห็น ร่างกายของเราได้ชัดเจน นี่แหละ ขนาดร่างกายของเรายังไม่ใช่เรานะใจนะ ทีนี้มาพิจารณาเลยมันย้อนมาหาตัวผู้รู้เลย ทำไมใจของเราจึงไปลุ่มหลง ไปให้ความสำคัญ ร่างกายว่าเป็นเป็นตัวตนของเรา เราจะสมควรสมควรนะเหรอที่จะยึด ร่างกายมาเป็นของเรา มันไม่ใช่ของเรานะถ้าเป็นของเราอย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าตายนะ อย่าแปรปรวนไปทางอื่นนะใจนะต้องอยู่ใน กายนะต้อง เป็นลูกน้องของเรานะอย่าไปเป็นอย่างอื่นนะ มันไม่เชื่อฟังไม่เชื่อฟังใจทั้งนั้นมีแต่ใจเป็นทุกข์กับร่างกาย พอมัน ขึ้นมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็นี่แหละ ชราไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ฟันหลุดตาฝ้าฟางหูตึงหูหนวกไปแล้วทีนี้หนังเหี่ยวย่นไปแล้ว ใจของเรามีแต่พวักพวนมีแต่พยายามหยุดยามีแต่พยายาม ชะลอความแก่เอาไว้ เพื่อไม่ให้ร่างกายนี้ หลุดออกจากตนเอง เพราะใจของเราเนี่ยรัก ร่างกายเนี่ยรักมากจริงๆ ใครมาพูดมาแตะต้องไม่ได้เกิดโมโหโกธาขึ้นมาเลย แต่หลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านไป ค้นคว้าศึกษาแยกแยะดูแล้วท่านว่าร่างกายนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรานะอีกสักวันหนึ่งนะ แต่มันจะต้องแยกออกจากใจ เพราะนั้นใจอย่าหลงนะ อย่าหลงร่างกายนะ นี่แหละท่านให้พิจารณาร่างกาย ในเมื่อเห็นร่างกายของตนเองเห็นได้ชัดเจนแล้ว ไม่หลงร่างกายของตนเองแล้วก็ไม่หลงร่างกายของคนอื่น จากนั้นก็ไม่หลงทรัพย์สมบัติ ไม่หลงยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่หลงความเป็นอยู่ทั้งหลายทั้งปวงถึงจะมีสุขยังไงอีกสักวันหนึ่งมันก็จะต้องมีทุกข์มาทดแทน มันไม่มีอะไรที่เป็นจีรังถาวรมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นนะใจนะ ในเมื่อไม่หลงกายแล้วก็ไม่หลงสิ่งอื่นใช่ในเมื่อไม่หลง ตัวเองแล้วก็เนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวง รับรู้ว่าอันนี้เป็นเครื่องเป็นแต่ปัจจัยอาศัย ชั่วคู่ชั่วคราวชั่วขณะเท่านั้น มันไม่ใช่ของเรา ที่เราจะพึ่งพาอาศัยจนถึงเป็นอนันตกาล อีกสักวันนึงก็จะต้องแยกย้ายกันกายกับใจ เพราะนั้นใจอย่าหลงนะอย่าหลงอย่าหลงกายนะ นี่แหละคือสอนใจของตนเอง จากนั้นใจของเรา รู้ ว่าอะไรเป็นอะไรจากนั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายคลาย นิพพิทาคือเบื่อมันไม่ใช่เบื่อที่ไหนเบื่อที่ใจของเรานั่นเพราะเห็นแล้ว เห็นรู้ตามความเป็นจริงแล้วแล้วจะไปยึดก็เท่านั้น จากนั้นก็ใจก็ถอย ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นใจก็เบื่อหน่ายคลาย เมื่อเบื่อหน่ายคลายใจก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เพราะนั้นทำคำสอนของพระพุทธศาสนาทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่อยู่ที่ไหน มาอยู่ที่ใจ แต่ร่างกายของเราเนี่ย เพียงแต่ว่าให้รู้ ให้รับรู้รับทราบเพราะมันมองเห็นกันได้ มันเป็นรูปธรรม ส่วนจิตใจนั้นเป็นนามธรรม พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านเน้นเรื่องนามธรรม เป็นสำคัญกว่ารูปธรรม ไม่ให้ใจ หลง กายไม่ให้ใจ ยึดมั่นถือมั่นเพราะสิ่งทั้ง ภายนอกเป็นของเราอีกสักวันหนึ่ง เราจะต้องหนีออกจาก วัฏสงสาร ขนาดร่างกายตัวเองแท้ๆยังไม่ใช่ตัวตนของเรายังไม่ใช่ของเราสิ่งอื่น ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นของเราได้ยังไงหือใจ นี่แหละ ในเมื่อเราพิจารณา กายอย่างชัดเจนรู้แจ้งเห็นจริงไม่หลงกายแล้ว ใจของเราก็ มาดูใจท่าน มาดูใจใจของเรามันเป็นยังไงในขณะที่มันรู้มันเห็น มันรับรู้เรื่องต่างๆที่มาสัมผัสทางด้านจิตใจ ถ้าสิ่งไหนที่มากระทบดีใจ เออ มันก็มีความรู้สึก สิ่งไหนที่มากระทบ ที่ไม่พอใจ มันก็รู้สึก แสดงว่าใจของเราเนี่ย มันไม่มาตรฐาน มันไม่อยู่ตัวมันไม่ standard ว่างั้นแต่ มันยัง กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงอยู่ ถ้าเรามีสติ มีสติมีปัญญา ดูใจให้ดี นี่แหละใจของเราก็เป็นอนิจจังของไม่เที่ยง สิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นะ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเรากระทั่งปฏิเสธกระทั่งใจ ใจของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ปฏิเสธกระทั่งใจอีกเพราะมันเป็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลาเวลา ในความรู้สึกของเรานั้น จากนั้นเมื่อ พิจารณารอบคอบแล้วปล่อยวางกระทั่งความรู้สึกไม่ยึดมั่นถือมั่นกระทั่งใจอีก นี่แหละในเมื่อเรา ปล่อยวางทั้งหมดแล้วอันไหน อันไหนที่เราจะรู้ มันก็จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาเหมือนกับเรา เรียนหนังสือนะ เราเรียนหนังสือที่แรกเราก็ไม่รู้ แต่พอเราเรียนรู้ตัวหนังสือกอไก่ กอไก่ขอไข่ A B C D ที่เรารู้แล้ว ตัวไม่รู้มันก็ตกไป ความไม่รู้มันก็ตกไป ความรู้นั้นก็โผล่ขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราปล่อยวางทั้งหมดแล้ว สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นก็คืออมตะธรรม อมตะธาตุ สิ่งที่ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย สิ่งที่บริสุทธิ์ หลุดพ้น จะรู้เกิดขึ้นในใจของพวกเราท่านทั้งหลาย นี่แหละธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนพวกเรา สรุปแล้วธรรมอันบริสุทธิ์เรียกว่าธรรมอันสูงส่ง ที่จะตัดภพตัดชาติไม่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของพวกเราทั้งหมดมรรคผลอยู่ที่นี่ กิเลสก็อยู่ที่นี่ ความบริสุทธิ์หลุดพ้นก็อยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนั่นนะไม่อยู่ที่อื่น นี่แหละ หลักของพุทธะธรรมใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจแต่เดี๋ยวนี้ใจของเราเนี่ย สัมปยุตไปด้วยกิเลสกิเลสเป็นผู้บัญชาการในใจของเรา เดี๋ยวก็ให้ทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ให้ร้องไห้เดี๋ยวก็ให้หัวเราะ เดี๋ยวก็ให้รักเดี๋ยวก็ให้โลภเดี๋ยวก็ให้โกรธ เดี๋ยวก็ให้หลงอยู่อย่างนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเหตุไรเพราะใจของเรามีกิเลส แต่ถ้าพวกเรา ได้ใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญา กลั่นกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลกลั่นกรองเข้ามาเรื่อยๆเห็นธาตุเห็นขันธ์ เห็นความรู้สึกของตนเอง จากนั้นก็รู้แจ้งเห็นจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่น กายไม่ยึดมั่นถือมั่นใจ นี่แหละ ความหลุดพ้นก็จะเกิดขึ้น ในจิตในใจของพวกเรา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกทุกท่านนะ การประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวมาแต่เบื้องต้น การศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งถ้าพวกเราไม่ได้รับการศึกษาเราจะรู้เราจะเฉลียวฉลาดได้อย่างไร ในเมื่อเราได้ศึกษาในธรรมคำสอน เราได้ฟังคราวนี้เอาเถอะเรายังไม่เชื่อต่อไปเราฟังอีกจากนั้นลงมือประพฤติปฏิบัติอีก ที่เราได้ศึกษาในพุทธประวัติพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อย่างที่หลวงพ่ออินได้กล่าวไหม ท่านนั่งสมาธิ อย่างนั้นจริงไหมกำหนด ลมหายใจเข้าออกจริงไหม จากนั้นหลวงพ่อก็ได้ ยกกรรมฐานคือว่าหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาขยายมาตีแผ่ที่พวกท่านทั้งหลายท่านเหล่านั้น ได้ภาวนาดูแล้วได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ได้เป็นพระอริยบุคคลที่ว่าท่านเหล่านั้นอธิธาตุของท่านได้กลายเป็นพระธาตุ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นเป็นสักขีพยาน พวกเราก็น่าจะตายใจและน่าน่าจะ เชื่อถือ ในธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงตาท่านพูดธรรมะให้ละเอียดถี่ถ้วน เรียงลำดับได้ดีมากถ้าพวกเราได้ฟังได้ศึกษา จากนั้นก็เนี่ย เมื่อท่านครูบาอาจารย์ได้ นำธรรมคำสอนมาที่หลวงพ่อได้นำมาบอกกล่าว แก่พวกเราท่านทั้งหลาย แต่ท่านมีแต่ตัวของพวกเราท่านทั้งหลายเท่านั้นเองเนี่ยจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหน จริงจังแค่ไหนจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนมันอยู่กับพวกเราท่านทั้งหลายแล้วนะทีนี้ เพราะทำคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจริงจังอยู่แล้ว เหมือนกับทองคำน่ะ อยู่ในใต้ดินจุดนี้แหละ เราจะจริงจังขนาดไหนเราจะขุดเอาทองคำขึ้นมาใช้ได้อย่างไร นี่แหละอันนี้ก็เหมือนกัน ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านค้นคว้าศึกษาอยู่ในกายกับใจของเรานี่แหละ แต่พวกเราจะใช้ตปธรรมคือศีลสมาธิปัญญาค้นคว้าศึกษา แล้วก็ปฏิบัติ ยึดตรงไหนปล่อยวางตรงไหน พิจารณาอะไร อย่างที่ผมได้พูดกายกับใจ ผลที่สุดก็ธรรมะ ทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาสู่จิตใจ ใจของเรามีทั้งกิเลสมีทั้งธรรมอยู่ในนั้น เราจะเอายังไงเราจะแยกแยะยังไงจะจำกำจัดกิเลส โลภโกรธหลงออกจากจิตใจ ต้องใช้ สติมหาสติไม่ใช่สติธรรมดานะมหาสติมหาปัญญา แยกแยะ ดูจิตใจของเราให้ถี่ถ้วนจากนั้นก็ปล่อยวาง วางที่ไหนวางที่ใจหลุดพ้นที่ใจ นั่นแหละความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่อยู่ไม่ไม่มีที่ไหน ตรงนั้นนอกเหนือจากสมมติ สมมติไม่ถูกว่า ถ้าสมมติคล้ายๆกับว่าเอาสมมติไปเปรียบเทียบท่านเอง แต่จะให้เอามา เป็นสมมติจริงๆพระนิพพานสว่างไสวพระนิพพานมีความสุข อย่างโน้นอย่างนี้ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไร เพราะว่าพระนิพพานเนี่ย นอก เหนือจากสมมติทั้งหลายทั้งปวง จนสมมติ ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ มีแต่ว่านิพพานังปรมังศูนย์อย่างไม่รู้ศูนย์ยังไง ถ้าศูนย์แบบโลกกับศูนย์คือว่างเปล่าไม่มีอะไร มันจะมีความสุขมันจะมีดีได้ยังไงความศูนย์นิพพานังปรมังสุขเอ้าศูนย์แล้วทำไมจึงสุขนะ มันเหนือจากสมมุติทั้งหลายทั้งปวงเท่านั้นพวกเราท่านทั้งหลาย อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ให้ปฏิบัติถึงจุดนั้นแล้วจะรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้าว่าเรายังไม่ถึงมีแต่ถกเถียงกัน ถกเถียงไปถกเถียงมากันนะทะเลาะวิวาทกันยิ่งเป็นกิเลสตัวใหญ่เบ้อเร่อขึ้นมาอีกต่างหาก เพราะนั้นถ้าผู้ปฏิบัติแล้ว หมดความสงสัยไม่ต้องเถียงกัน รู้แก่ใจใครรู้แก่ใจมัน มรรคผลนิพพานใครปฏิบัติถึงแล้วก็นั่นต่างคนก็ต่างไป ไม่ได้ กระชากลากถูกันไป เพราะนั้น มีแต่แนะนำกัน ฟังและไม่ฟังเชื่อและไม่เชื่อ ก็สุดแท้แต่ มันเป็นสรรพสัตว์ในโลกพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้า จับลากกระชากลากถูได้พระพุทธองค์คงจะเอาวิญญาณทุกวิญญาณเข้าสู่นิพพานทั้งหมด แต่นี้พระพุทธองค์ก็โปรดได้เพียงแต่เท่าที่จะโปรดได้ เพราะนั้นเราเป็นสาวก สาวิกา ในอย่างนี้เราจะไปเทศนาว่าการบอกกล่าว ให้แก่คนทั้งหลายให้มีศีลมีธรรมท่วนหน้ากันอันนั้นแปลว่า เป็นความโง่ตั้งแต่คิดแล้ว ไม่ใช่ความฉลาดแล้ว เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะเอาตัวเองให้รอดนั่นนะเลิศประเสริฐที่สุด ให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารไม่มาเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุด ที่พวกเราจะรู้ได้อย่างนั้นก็เพราะการประพฤติปฏิบัติของตนเอง ในเมื่อเรารู้แจ้งเห็นจริงนั่นนะ ที่จะบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนก็เป็น อริยประเพณีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อริยประเพณีของพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ใครรู้ขนาดไหนก็แนะนำสั่งสอนไปแค่นั้นเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีใครพูดใครกล่าวเฉลยพระพุทธศาสนาก็คงจะกุดจะด้วนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าว่าผู้ที่รู้แล้วก็แนะนำสั่งสอนกันไป จากนั้นกับพวกเกิดมาใหญ่ที่หลังก็ได้ศึกษาธรรมะไป ผู้มีอุปนิสัยมรรคผลนิพพาน มีอยู่ก็ได้ศึกษาก็ได้เห็นมรรคเห็นผลต่อไปในที่สุด การพูดการแสดงธรรม กล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลาขอยุติ ในการพูดเพียงเท่านี้ต่อนนี้ไปนั่งสมาธินะที่นี่นะ การนั่งสมาธิก็อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวนั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับขาซ้ายเสร็จแล้วประนมมือไหว้ครูซะก่อนพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ จากนั้นก็แผ่เมตตา ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นทั่วไตรโลกธาตุก็ขอให้มีความสุข อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา เมื่อจะออกจากสมาธิทุกครั้งเราก็ประนมมือขึ้นระหว่างอกพุทโธธัมโมสังโฆไหว้ครูซะก่อน จากนั้นก็แผ่เมตตาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิในครั้งนี้ ขอให้เป็นบุญกุศลเกื้อกูลหนุน ดวงวิญญาณผู้มีอุปการะคุณคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหาย ของข้าพเจ้าผู้ใดก็ดีตกทุกข์ได้ยากขอขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปด้วยเทอญคืออุทิศส่วนกุศลก่อนออกจากสมาธิทุกครั้งนะ